สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เอาต้นดอกไม้สวยๆมาฝากนะคะ นี่คือต้น อ่า พุดศุภโชคนะคะ พุ่มนี้สวยมาก เออ พุ่มใหญ่ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ วิ นี่ค่ะเป็นพุ่ม สวยดอกสวยมาก พุ่มใหญ่นะคะ อืม ไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ สามารถปลูกเป็นไม้ประดับ หน้าบ้าน อันนี้พุ่มนี้สวยมากค่ะ พี่เขาปลูกได้สวยมากพุ่มนี้ พุ่มใหญ่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ อ่า ก็เอาต้น ดอกไม้สวยๆมาฝาก ร้อนแต่เช้าเลย พุดศุภโชคนะคะ อ่า หลายๆคนคงรู้จักเนาะ ไม้มงคล เอามาสำหรับปลูกไว้ในบ้านนะคะ อืม พุ่มใหญ่มาก ดู พุ่มใหญ่ พุ่มใหญ่ ต้นเดียวนะคะ ดอกเต็มเลย ดอกทั้งปีค่ะ ดอกทั้งปี ออกดอกทั้งปีเลย <laughs> เสียงดังเลยนะคะ เด็กๆมาเล่นด้วย นี่ เอาต้นพุดศุภโชคมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆรับชมนะคะ เอาว่าจะเอาดอกไม้สวยๆมาฝากอีก สวยไหมคะ สวยนะ พุดศุภโชคนะคะ ดู
ไหนชิมดูซิ